นั่งตามสบายไม่ต้องประนมมือเหนื่อยประนมมือ ไปกังวลก็ประนมมือทำไม ใจเคารพแล้วก็ พอการฟังธรรมก็เคย ตักเตือนมาพอสมควร คือการฟังธรรมไม่ต้องยุ่งคิด ติดเรื่องอื่น ให้ปล่อย ทิ้งไปหมด เรื่องอดีตอนาคต กำหนดจิตให้เป็นปัจจุบัน นี่คือการฟังธรรมจะได้รับผลประโยชน์ คิดนึกเรื่องนอกแล้วก็จิตใจไม่ค่อยสงบไม่ค่อยสบาย เรื่องอื่นไม่ต้องติดตาม ถือว่าระยะเวลาฟังธรรมเป็นเวลาว่าง ว่างทางการงาน ทางกายว่างทางการงานทางใจ ไม่ต้องไปคิด ติดตามเรื่องอะไร นี่คือการฟังธรรมที่จะได้ผลประโยชน์จากการสดับรับฟัง ความจริงธรรมนั้น มีอยู่ทุกท่านทุกคนเกิดขึ้นอยู่ทุกระยะเวลา หากเรามีสติปัญญา ที่มีพิจารณาเรื่องของธรรม ไม่มีเวลาใดธรรม จะได้แสดง ธรรมปฏิเอกประจำอยู่ทุกท่านทุกคน เกิดแก่เจ็บตาย ขึ้นขนาดมาแต่วันเกิด จนกระทั่งวันตาย แสดงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ทุกระยะทุกเวลา ความไม่ จีรังยั่งยืนความไม่ตั้งมั่น ความไม่เป็นไปตามใจชอบของตัว มันแสดงอยู่อย่างนั้นแต่เราท่านไม่ได้พิจารณาเป็นธรรมะ ก็เลยว่า ไม่ได้ฟังธรรมะ แต่พระท่านเทศถึงว่าได้ฟังธรรมะความจริงธรรมะ มันอยู่ในตัวของตัวเราท่าน หรืออยู่ที่อื่น ท่านจะว่ารูปธรรมนามธรรม รูปของเรานี้ เป็นรูปธรรม ถ้าที่นี้พิจารณา ทางอรรถธรรมแล้ว จิตใจจะ ปล่อยวางละถอน ความโกรธโลภหลงต่างๆจะหมดไป ถ้าเราพิจารณา หากเราไม่พิจารณาส่งกระแสจิตคิดนึกไปเรื่องอื่น ก็เลยไม่มีธรรมแต่เมื่อพระแสดงให้ฟังถึงจะว่ามีธรรมได้ฟังธรรม แต่อย่างนั้น การปฏิบัติธรรมหรือการฟังธรรม ก็ห่างไกลไปจากตัวมาก ไม่สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้ได้รับความสงบสงัด ทุกการทุกเวลาได้ ฉะนั้นการสดับรับฟัง จาก ครูอาจารย์นั้น ก็เป็น อีกอย่าง ถือเป็นอติเรก คือเป็นกาลเป็นเวลาส่วนธรรมะที่อยู่กับตัว เราต้องฟังอยู่ ทุกระยะทุกเวลาคือมีสติ รักษามีปัญญา ค้นคิด จนจิตใจสงบ เป็นหนึ่งเมื่อใด เมื่อนั้นแหละ ถึงจะคิดอะไรไม่ได้ เพราะจิตใจยังรวมถึงที่ ถ้าหากถอนจากนั้นมาก็ต้องพินิจพิจารณา ให้เกิดอุบายปัญญา รู้เห็น เรื่องต่างๆตามเป็นจริง ละทิ้งปล่อยวาง มีทางปฏิบัติ เพื่อจะหาความสุขใส่ตัวของตัว ไม่อย่างนั้นการปฏิบัติก็ห่างไกล ไม่ทราบว่าธรรมอยู่ที่ใด แต่อ่านตามตำรับตำราก็เป็นตำราของธรรมะไม่ใช่ตัวธรรมะ ไปศึกษาเรื่องอื่นก็เหมือนกัน ตัวธรรมะจริงจัง คือตัวของพวกเราท่าน ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ผู้นั้นแหละ เป็นตัวธรรมะ ธรรมะที่พระพุทธเจ้ารู้ ครูอาจารย์นักปฏิบัติเห็น คือธรรมะภายใน ธรรมะอยู่ในกายในใจของตัว ธรรมะนี้หากผู้ใดประพฤติปฏิบัติรู้เห็นเป็นขึ้น เป็นธรรมะจริงไม่ปลอม เป็นสาระประโยชน์ แก่ตัวของท่าน และคนอื่นที่ได้รู้เห็น ก็เป็นมงคล เรียกว่าสมณานันจะทัศนังคือเห็นสมณะ ผู้สงบระงับดับบาปทางใจ ปกติใจ เป็นผู้ที่สร้างบาปกรรม มากกว่ากาย ถ้าใจไม่ใครคิด เรื่องกายที่จะไป ทำวาจาจะไปพูดไม่ค่อยมี ใจต้องใครคิดเสียก่อน ถึงก่อน บ่งบอกออกมาทางวาจาทางกายภายนอก เมื่อใจ เป็นธรรมใจรู้ธรรมใจเห็นธรรม ใจไม่ได้สร้างบาปสร้างแต่กรรมอันดี มีเมตตากรุณา มีสติปัญญาในตัว นั่นคือ ใจมีธรรม เมื่อใจมีธรรมไปสถานที่ใด ก็ไม่ต้อง หอบหิ้วหาบหาม คัมภีร์ไปด้วย เพราะธรรมอยู่ในตัวของตัวการทำชั่วทำเสีย ต่างๆมันก็ปรุงคิดขึ้นมาจากจิตจากใจเสียก่อน การทำดีก็เหมือนกัน ดังนั้นก้อนอันนี้จึงเป็นเรื่องเรียกแต่ก้อนของธรรมไม่ใช่ก้อนอันอื่น พิจารณาก้อนอันนี้ ก้อนของกาย แยกคายเท่าไรใจจะเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ติดข้องในโลกต่อไป มีอุบาย ที่จะสอนใจให้ใครคิด ทีนี้พิจารณาธรรมหาความสุขจากตัวเอง ไม่อย่างนั้นก็จะได้แต่ตำราของธรรม ที่จำมาเป็นสัญญาภายนอก ไม่สามารถที่จะแก้กิเลสตัณหามานะทิฏฐิภายในใจให้ตกออกได้ พอตำราไม่ว่าตำรา อาหาร ไม่ว่าตำรายา ไม่สามารถที่จะแก้ไข ให้โรคภัย ในกายเหี่ยหายไปได้ไม่สามารถที่จะยังความอิ่มหนำสำราญให้เกิดขึ้นได้ มีเรื่องตำราเป็นอย่างนั้น ถ้าหากตัวยาจริงจัง หรืออาหารจริงจัง เราทานลงไป สามารถที่จะขับไล่ โรคภัยต่างๆให้หายไปได้ สามารถที่จะกำจัดความหิว ของกายให้หมดไป มีตัวอาหารตัวยาจริงจังเป็นอย่างนั้น ธรรมะภายในจริงจัง ที่พวกเราท่าน แสวงหา ก็ทำนองเดียวกัน ให้ตั้งหน้ากำหนดที่นี้พิจารณา ความสุขความสบายความเยือกเย็นของกายของใจเป็นอย่างไร จะเกิดขึ้น เนื่องจากเราปฏิบัติถูกต้องตามหลักหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่อย่างนั้น ก็จะงมเงา เห็นแต่ตำราของธรรมไม่เห็นตัวธรรมจริง ธรรมจริงมันอยู่ในตัว ให้ใส่จิตที่นี้พิจารณา กำหนดรักษาอย่าให้ ใจวอกแวก หรือเปลี่ยนผ้าไปตามสัญญาอารมณ์ต่างๆทุกคน กำหนด ทีนี้พิจารณาอย่างนั้นใจของพวกเราท่านที่เคย ดื้อดึง บอกไม่นอนสอนไม่ได้ เดี๋ยวยังมีสติ ระวังรักษาในปัญญา สอนตัว เมื่อ เรามีสติมีปัญญาก็ได้ชื่อว่าสันเลขธรรมเป็นเครื่องกำจัด เรื่องความ โลภโกรธหลงต่างๆให้ตกออกไปจากใจ เมื่อใจไม่มีโรคภัยคือกิเลสตัณหาเบียดเบียนใจมันก็สบายเหมือนกันกับกายของเราไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไร เราจะไปจะอยู่จะนั่งจะนอน มันก็สะดวกสบาย หากมีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนใดในอวัยวะร่างกายของเราจะเป็นเท้าเป็นมือ หรือเป็น ส่วนกลาง ในตัวก็ตาม โรคภัยเหล่านั้นสามารถที่จะทำให้ เราไม่ได้รับความสุขความสบาย จะยืนเดินนั่งนอนอะไรก็ไม่เป็นสุข เพราะโรคภัยเบียดเบียน บั่นรอนทอนชีวิตเป็นอย่างนั้น ส่วนธรรมะภายใน เรื่องของใจก็เหมือนกัน ที่พวกเราไม่รับความสุขความสบาย จิตจงปุ่งไปในเรื่องต่างๆก็เพราะ ใจมีโรคภัยคือโรคโกรธหลงภายในใจ ใจจึงคิดติดข้องในสิ่งต่างๆยึดถือว่าเราของเรา ทั้งๆที่เขาเหล่านั้นไม่ทราบว่า เราไปชอบเขา ไปยินดีกับเขา หรือเราไป โกรธไปเกลียดเขาอย่างไร เขาอยู่ตาม เรื่องของเขา ทั่วไป สิ่งต่างๆมีหน้าที่เป็นอย่างไรเขาก็เป็นไปอย่างนั้น ไม่เคยหลงลืม เขาเป็นไปตามหน้าที่ของเขาเช่นร่างกายเกิดขึ้นมาหน้าที่ของมันจะเติบโตก็เติบโตไป แปรปรวนไปตามหน้าที่ของมัน วันสุดท้ายก็แตกสลายนี่เรื่องของร่างกาย ถึงใครจะชอบจะรักขนาดไหนมันก็เป็นไปอย่างนั้นใครไม่ชอบ เกลียดชังมันก็ทำนองนั้น มันคงที่อยู่อย่างนั้นไม่เคยหลงลืมเราจะ ดื่ม จะกินอาหารดีอร่อยอร่อยขนาดไหน มันก็เป็นไปตามหน้าที่ของมันเราจะ พักผ่อนหลับนอนให้ มันก็ไม่หลับไม่นอนตามเรื่องของเรา มันจะต้องแก่ต้องเฒ่าต้องแปรต้องปรวนไปตามสภาพของมันเรื่องของธาตุขันธ์ เกิดขึ้นมาแล้วจะต้องมีการแปรปรวนและแตกสลาย ถ้าเราถ้า <coughs> เรารู้เราเข้าใจประจักษ์ชัดเจนอย่างนั้น การยึดถือธาตุขันธ์ที่มันแปรปรวนตามสภาพของมัน มันก็ไม่มีในจิตในใจธาตุขันธ์เป็นอย่างไรก็รู้ก็เข้าใจอย่างนั้น และใจไม่ถือว่าธาตุขันธ์เป็นตัว ตัวไม่มีอยู่ในธาตุขันธ์ธาตุขันธ์ไม่มีอยู่ในตัว ท่านจึงว่าพระโสดาบัน ผู้ที่อยากจะเป็นพระ ให้พิจารณาตามธรรมะที่พระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้ ละสักกายและทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ได้ธรรมดาพระโสดา ไม่ได้ยึด ว่ากายนี้เป็นตัว ไม่ได้ถือว่าตัวเป็นกาย ไม่ได้ถือว่ากายมีในตัวไม่ได้ถือว่าตัวเป็นมีอยู่ในกาย นี่หมายถึงว่าที่นี้พิจารณา รอบรู้ เข้าใจ เห็นจริง เรื่องของกายและผู้ไปเห็นกายเป็นอย่างไรก็เข้าใจประจักษ์ชัดเจนอีก จิตละ ไม่ยึด มั่นถือมั่นเรื่องของธาตุของขันธ์เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ทำนองเดียวกัน พิจารณาเข้าใจถี่ถ้วนประจักษ์ชัดเจนอย่างนั้น ผู้ที่รู้เห็นเป็นอย่างนี้แหละ ได้ชื่อว่าเป็นพระ พระภายใน พระไม่ได้มีอุปัชฌาย์อาจารย์ไม่ได้มีการ บวชบริขารแปด หรือบวชในโบสถ์ บวชในจิตในใจของตัวเองรู้เห็นเด่นชัดอย่างนั้น เป็น เรื่องอัศจรรย์จิตใจของ ผู้ที่รู้เห็น เป็นพระ เป็นความประเสริฐ พอรู้เห็นเด่นชัด และไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในธาตุในขันธ์ ถือหลักธรรมเป็นใหญ่ ไม่ได้ถือว่าเรา เรียนมามาก อายุแก่ คน ที่เรียนน้อยกว่าเรา คนที่มีอายุน้อยกว่าเราเขามาพูดอะไรเราไม่เชื่อฟัง เรื่องราวนั้นนั้นไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ถือมานะทิฏฐิอย่างนั้น เพราะใจของท่าน ที่เป็นอาจเป็นธรรมเป็นพระ ถือเหตุถือผล ไม่ว่าคนใดจะเป็นฆราวาสญาติโยมก็ช่างจะเป็นบ้าเป็นบอมาก็ตาม หากเขาพูดถูก ยอมรับฟัง ยอมเชื่อถือ ถ้าเขาพูดผิดจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นพระเป็นเณรก็ตามก็ไม่เชื่อถือ เพราะไม่มีเหตุผลเป็นเรื่องผิด จิตของพระโสดา เป็นธรรมอย่างนั้นรับฟังได้ ไม่ว่าผู้หญิงไม่ว่าผู้ชาย หากจิตเป็นอย่างนั้น มันจะเบาจะสบายขนาดไหน เราเคยเห็นไหมเกิดมา เนื่องด้วยเราไม่เคยเห็นนั่นเอง จึงไม่เชื่อไม่เลื่อมใสไม่เต็มใจอยากรู้อยากเห็นถ้าเรารู้เห็น ว่าความ ละความถอน ความปล่อยความวางความรู้แจ้ง ในเรื่องของธาตุของขันธ์จริงจังอย่างนั้นมีความสุขแล้ว ทุกท่าน จะตั้งมั่นอยากประพฤติปฏิบัติอยากละอยากถอนความยึดถือต่างๆให้ตกให้หมดออกไป ใจจะได้ เป็นอิสระมีความสุขอยู่ทุกการทุกเวลา เป็นพระที่ประเสริฐ สุปฏิปันโนปฏิบัติตรงปฏิบัติดี ต่อ ศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ชั่วไม่เสียทั้งที่อยู่คนเดียวและอยู่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงไปสถานที่ใด มีความดี ติดกายติดใจไปทุกสถานที่ทุกแห่งหนทุกตำบลหมู่บ้าน นี่คือผู้ที่มีอรรถธรรมผู้ประพฤติปฏิบัติทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ดี จริงๆแล้วไปสถานที่ใดไม่มีเสีย อุสุปฏิปันโนตรงต่อ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่วกวน จิตข้อง ในสิ่งต่างๆที่ท่าน บอกท่านสอนว่าไม่ใช่ทาง หรือเป็นทางผิด ไม่คิดไม่ปรุงไม่ติดไม่ข้อง อย่าอย่าปฏิบัติเพื่อเป็น ธรรม เพื่อปฏิบัติ ออกจากทุกข์จริงจัง ไม่ได้ ปฏิบัติเล่น นี่พระ ที่ท่านกล่าวเอาไว้ สามีจิปฏิบัติชอบยิ่งพระพุทธเจ้าสาวกอรหันต์ท่านรู้จริงเห็นจริงอย่างไร ผู้ปฏิบัติใจของท่านถึงที่สุดวิมุตติเหมือนกันก็ไม่มีทางสงสัย ว่าพระพุทธเจ้า มีพระทัยบริสุทธิ์อย่างไรสาวกอรหันต์เป็นอย่างไร เข้าใจในตัวเอง ชอบจริงๆจังๆไม่มีทาง ชั่วทางเสีย หายสงสัย อะไรหมด ในการปฏิบัติของตน นี่แหละพระที่พระพุทธเจ้าถือว่าสาวกสังโฆ คือสงฆ์สาวก ของพระพุทธเจ้า นอกนั้นไม่ได้ถือ จะเป็นเพศใด ไม่ได้ถือ เป็นนักบวช ก็เพียงบวชแต่กายมันบวชง่าย ไม่ยากลำบากอะไรใครจะบวชก็ได้ แต่บวชจิตบวชใจจริงจังทำจิตทำใจให้เป็นพระจริงจัง หายากลำบากไม่ใช่ง่าย กว่าจะทำได้แต่ละ ท่านแต่ละองค์ มันแสนยาก ได้แล้วมีคุณค่าสาระประโยชน์มาก สามารถที่จะข้ามจากกิเลสตัณหาข้ามจากโอฆะสงสารตัด ภพชาติต่างๆให้ขาดออกไปจากจิตจากใจของท่าน ที่เคยลุ่มหลง กังวล ติดข้อง ในวัตถุเข้าของติดข้องใน อะไรต่างๆหมดไป ได้ชื่อว่าใจบริสุทธิ์ ถึงวิมุตติ หมดสงสัย ผู้ที่ประพฤติได้อย่างนั้น จึงชื่อว่า เป็นหน้าอัศจรรย์เป็นพระหน้ากราบหน้าไหว้หน้าสักการะบูชาใครได้ทำบุญสุนทานกราบไหว้ หรือเลื่อมใส คนนั้นจะมีสุคติ เป็นที่ไปอย่างต่ำเพราะเหตุใดเพราะท่านเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นสมณะแท้ ไม่มีบาปมาก่อเกี่ยว ในจิตในใจของท่าน ท่านเป็นผู้บริสุทธิ์วิมุตตินิพพาน จริงจัง จึงเป็น มงคลสำหรับผู้ที่ได้เห็น พวกเราทุกคนอยากจะเป็นจะเห็นจะรู้ก็พึงศึกษา ทีนี้พิจารณากายใจของตัวเพราะก้อนธรรมะอยู่นี้ อย่าไปคิดปรุงเรื่องอันอื่นคนอื่นท่านดีเป็นเรื่องของท่าน คนอื่นเขาชั่วเป็นเรื่องของเขา เราไม่ได้ ไปเชื่อตามเขาไม่ได้ดีตามท่าน เพียงพิจารณาตัวของตัวเองศึกษาในตัวของตัวเองอย่างไรเราถึงจะดีวิเศษอย่างท่าน จิตใจอย่างนี้คิดปรุง คิดข้องไปเรื่องอะไร เป็นทางธรรมะหรือไม่หรือเป็นไปเพื่อสมุทัย ที่เรื่องจะก่อทุกข์นำทุกข์มาให้แก่กายแก่ใจของตัว ให้วินิจฉัยให้ใคร่คิด พินิจพิจารณาใจของตัวอยู่สม่ำเสมอ ผู้ที่ตั้งหน้าตั้งตาพิจารณาอย่างนั้น จิตที่ไม่เคยสงบก็จะสงบจิตที่ไม่เคยมีปัญญาก็จะเกิดปัญญาขึ้น เมื่อมี สติมีปัญญา มีวิชาวิมุตติแล้วก็เป็นมหาสมบัติ ไม่มีการเสื่อมการเสีย การแตกการสลาย ไม่กลัว ว่า ไปสถานที่นั้นจิตใจจะยุ่งเหยิงวุ่นวายอย่างนั้นไปสถานที่นี้จะมี ความ ยุ่งความกังวลอย่างนี้อย่างนั้น มันไม่มี เพราะความบริสุทธิ์เป็นอย่างไร เข้าใจอย่างเด่นชัดในตัวของผู้ปฏิบัติเอง ฉะนั้นเรื่องธรรมะ จึงเป็นของสำคัญที่พวกเราท่านอยากจะเป็นพระ ให้ศึกษาให้หมั่นพินิจพิจารณาให้ละถอน สิ่งที่พระพุทธเจ้า ห้าม ว่าไม่ใส่ตัวใส่ตนใส่คนใส่สัตว์ให้พินิจพิจารณาจนจิตของตัวยอมจำนนรู้เห็นตามเป็นจริงอย่างนั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหา สงสัยไม่มีอะไรที่จะถกเถียงท่านผู้รู้เพราะจิตใจของเราเองรู้เห็นเด่นชัดอย่างนั้น ท่านพูดอะไรก็เข้าใจกัน อย่างจริงจังไม่มีทางสงสัย มีการปฏิบัติ กายใจเป็นของสำคัญ ผู้ที่ปฏิบัติได้ จึงมีอานิสงส์มาก เพราะธรรมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วสถานที่ใดชั่วสถานที่ใดเสีย จิตใจจะไม่ใคร่คิดติดข้อง ธรรมรักษา ผู้ประพฤติธรรม ทุกการทุกเวลาและธรรมที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วนำความสุขมาให้ความสุขเป็นอย่างไรก็เห็นอีก ใจไม่มีทุกข์ ใจมีความสุขใจมีความสบาย จะตายหรือจะอยู่คุณค่าเท่ากัน ไม่มีอะไรจะอัศจรรย์ ว่าเราเสียหาย เพราะได้พิจารณาตาม เรื่องของ ธรรมอย่างประจักษ์ชัดเจน เรื่องคนกลัวตายก็ไม่ทราบว่าอะไรมันตาย ถ้ามันตายจริงจังแต่ไหนคนถึงเกิดอยู่ทั่วโลกจนแน่นโลก มันไม่มีอะไรตาย แต่สมมติเท่านั้นที่มันตายไป ธาตุ ดินมันก็ไปเป็นดินน้ำมันก็ไปเป็นน้ำลมไฟมันก็ไปตาม ธรรมชาติธรรมชาติของมัน ไม่มีอะไรที่มันจะเสียหายตายไป ธาตุอันใดก็ไปสู่ธาตุอันนั้น จิตที่ยังไม่บริสุทธิ์ ก็จะต้องไปตามผลของกรรม วกวนวุ่นวายไปตามเรื่อง ถ้าจิตชั่วจิตเสีย ก็ไปเกิดสถานที่ชั่วที่เสีย เป็นต้นว่า นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน นี่คือจิตชั่วจิตเสีย เดือดร้อนวุ่นวายแผดเผา อยู่ทุกระยะทุกเวลา ไม่ต้องไปหาดูที่อื่นดูที่จิตที่ใจของตัวไฟนรกมันเผาไหม หากเรา มีน้ำอมตะคือธรรมะของพระพุทธเจ้าปราบไฟนรกดับไฟนรก เราก็อยู่สบาย ไม่มีอะไร ไฟก็ไม่มีพิษมีภัยเพราะไฟมันดับ จากหัวใจของตัว เปรตที่จะไปคิดอิจฉาเบียดเบียนหลอกหลอน คนอื่นใจของเราเคยคิดไหม คิดไปในแง่นั้นมุมนั้น ถ้าใจของพวกเราท่าน คิดในขณะเวลาที่จะ เริ่มหายตายไปมันก็ไปเป็นเปรต แต่คือแล้วกาย กายที่ไม่สวยไม่งามมีแต่ร่างกระดูก ความสวยงามอะไรไม่มี ในกาย ของ พวกเรานั้น มันก็เป็นไปจากจิตจากใจของพวกเราท่านใจของเราไม่งาม มีแต่กิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ห่มรวมอยู่ ไม่มีอะไร ดีวิเศษได้ เมื่อตายมันก็ไปเกิด ตามคตินิมิต ดวงจิตของใจตัวเองสัตว์เกิดมาไม่เคย ให้ทานรักษาศีลภาวนาไม่เคยเคารพกราบไหว้พระเจ้าพระสงฆ์อะไรไม่เคยเลื่อมใส ในคำสอนของพระพุทธเจ้า เกิดมา แล้วก็หาอยู่หากิน เพลิดเพลินไปตามกิเลสตัณหาตามเรื่องของเขา อยู่ตลอดเวลา ไม่คิดจะแก้ไข ทำจิตทำใจของตัวให้ดีให้เด่น คนแบบนั้นมันก็คนสัตว์อยู่ดีๆ ปกติเป็นมนุษย์แต่ อัตภาพร่างกายเท่านั้น จิตใจของเขาเป็นสัตว์อยู่แล้ว ตายมันก็ไปเกิดเป็นสัตว์ หากผู้ปฏิบัติอาจธรรมมีคุณธรรมเป็นมนุษย์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ มีเทวธรรมที่จะไปเกิดเป็นเทพพระบุตรเทพพระธิดาก็เกิดได้ ตัวของพวกเราท่านทั้งหลายจึงเป็น สถานอย่างกลางควรที่จะปฏิบัติ ให้ได้ให้ถึงทางมรรคทางผล เราอยากจะไปสถานที่ใดไปได้เราอยู่สูงกลาง จะไปต่ำก็ได้จะขึ้นไปสูงก็ได้หรืออยากจะอยู่ที่เดิมก็ได้ มหาสมบัติ ที่เรา เป็นมนุษย์ สามารถที่จะสร้างสมบัติ อัน ดีเด่นประเสริฐวิเศษได้ เพราะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะปฏิบัติตัว ให้บริสุทธิ์ก็ได้อยากจะไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาก็พากัน สะสม สร้างธรรมะ เทวธรรมเอาไว้ใจก็จะเป็นไป ทำนองนั้น เมื่อละจากธาตุขันธ์ก็จะไป เกิดตามภพชาติที่ตนต้องการ จึงว่ามนุษย์ เป็นท่ามกลางอยากจะไปสถานที่ใดไปได้ ตาม ความปรารถนาของตน แต่จะไปได้ไม่ใช่ปรารถนาเอาเท่านั้น ต้องกระทำ บำเพ็ญ มีมูลเหตุ ที่จะเป็นไปจึงไปได้ ไม่ใช่ว่าเรา นั่งอยู่ ยืนอยู่จะเรียกฝั่ง ข้างนู้นมาหาเรา ไม่ต้องข้ามไป ฝั่งทางนั้นก็มาหาเอง เป็นไปไม่ได้ ทางศาสนา ท่านสอนมีเหตุมีผล มีสอน สุ่มสี่สุ่มห้า พวกเรา นักศึกษาเรื่องของศาสนา ต่างหน้าต่างตาเดินทางมา ฝึกอบรม ก็หมั่นพินิจพิจารณานำธรรมะ ที่แนะสอนไปประพฤติปฏิบัติ จะมีความสุขความเจริญ การอธิบายธรรมะ ก็เห็นว่าพอสมควรเสียเวลาเอาละ